สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง เย้ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ เราก็จะพา หลานๆไปเรียนพิเศษนะคะ ที่เชียงราย เสาร์อาทิตย์ก็คือไม่ว่างเลยหลานๆก็ต้องไปเรียนพิเศษใช่ไหมคะ โอเค โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เชียงรายนะคะ ตอนนี้เราก็มา สี่แยก ห้าแยกหอนาฬิกานะคะ หลานสาวก็ กินข้าวเหนียวหมูทอดก่อนไปโรงเรียน เราก็จะมากิน เกาเหลาต้มเลือดหมู โอเค ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ Day 2 นะคะสำหรับวันอาทิตย์ที่จะต้องไปส่งหลานๆไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณนี้ไปส่งหลานๆไปโรงเรียน เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ วันนี้เราก็เอารถกระบะไปเอาฟอร์ดไปนะคะ เราก็จะไปไล่สิ่งกันเห็นไหมคะทุกคนมีรถจักรยานด้วยข้างหลังโอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปส่งเด็กๆหลานๆไปโรงเรียนกัน นี้เด็กๆก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะไปเซ็นทรัลกัน หลังจากที่ไปเซ็นทรัลนะคะ เย็นๆเราก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวไล่สิงกันค่ะ จักรยานอะไรเราก็เอาขึ้นมาบนรถเสร็จแล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะไปไล่สิงไปปั่นจักรยานตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่ก็จะพาเด็กๆไปเซ็นทรัลกันจ้ะ เลิกเรียนแล้วนะคะ ก็จะมาเดินเล่นเซ็นทรัลชิลๆก่อน คุณหลานคะคุณหลาน <laughs> คนขายไปไหน หลานสาวอยากกิน ดังโงะนะคะ แต่ว่าไม่มีคนขายจ้า สาวไหนโชว์ดังโงะหน่อยสิคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ของโปรดของนางดังโงะ ของหวานทุกคนขนมไทย มาเมืองไทยก็ต้องกินขนมไทยนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรนะทุกคนก็มากินก๋วยเตี๋ยวข้างล่าง ร้านที่เราชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ MK ก็เบื่อแล้วปิ้งย่างก็เบื่อแล้วขอพักแป๊บ บ้านเยอะแยะไม่กินจ้า แต่พอมาอยู่เมืองไทยอยากกินจ้า ขนมนะคะเตรียมจะไปวัดพรุ่งนี้ ก็เลยเอาขนมไป วัด ของกินครบแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นที่ ไร่สิงห์กัน ตอนนี้เราก็ซื้อของเพื่อที่จะไปปิกนิกที่ไร่สิงห์ เราเป็นผู้อพยพนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ มาอยู่ที่ไร่สิงห์แล้วจ้า แต่ว่ายังร้อนอยู่ปั่นจักรยานไม่ได้ เล่นสกูตเตอร์ยังไม่ได้ ก็เลยมานั่งหลบแดดชิวๆ ร้อนมากเลยทุกคน เราก็พาหลานๆมา ถ่ายรูปเล่นกันเพราะว่า ไม่ได้มาไร่สิงห์เลย ปีนี้ยังไม่ได้มา ปีที่แล้วมาแล้วนะคะ เราก็ไปกินข้าวข้างบน มาทีไรเราต้องไปกินข้าวข้างบนแต่วันนี้อิ่มมาก เมื่อกี้กินชาไข่มุกหมดไป เลี่ยนมากเลยตอนเนี้ย สวนชา จิ้งจกน้อยนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านก็มีสนามหญ้าไม่อยากเล่นจ้าจะมาวิ่งเล่นที่ไร่สิงห์จ้าเพราะสนามหญ้ามันกว้าง ดูนี่ <coughs> มาไร่สิงห์นะคะทุกคนก็ต้องมาถ่ายรูปกับ signature สิงห์ตัวนี้นะคะ ใครมาก็ต้อง <coughs> มาถ่ายกันตรงนั้นนะโอ้ทุกคนช่วงนี้ไม่สบาย ฝุ่นนะคะ อ๋อ ค่ะเขาจะมาซื้อว่าวกันนะจ๊ะ ยียาวปากกระเป๋ายิงฉุบ โอ้โหฮอตแพ้ตลอดถ้าใครชนะจะได้เลือกนะคะว่าจะเอาลายไหน หลานสาวอย่าเพิ่งจับนะนี่มีหลายลายเลย คน <laughs> ไปวิ่ง วิ่งนั่นแหละเย้ ไปไปไป บุญของครอบครัวเรานะคะ ทำยังไงมันถึงจะขึ้นได้เนี่ย โอ้แม่เก่งมากอะแม่ทำได้ โอ้ไปไปเลยไปเลยขยัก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  อย่าให้มันตกลงมานะ อ๋อนั่นแหละอย่าให้มันตกลงมา เราต้องสู้ เฮ้ยเฮ้ย สวยงาม ทุกคนเราเตรียมจักรยานมาด้วยมาปั่นจักรยานเล่นนะจ๊ะสกูตเตอร์ก็มาจ้า ในเลนเธอต้องอยู่ในเลนรถจักรยาน นั่นไงต้องอยู่ในเลนนั้นไงอันนั้นน่ะสำหรับรถจักรยาน ตอนนี้เย็นนะคะบรรยากาศก็ดีแสงก็กำลังดีเลยทุกคน เราก็จะมีมาเดินออกกำลังกายเล่นวงเล่นว่าวเดี๋ยวคอยดูหลานชายกำลังลงมา กับหลานชายกับหลานสาวกำลังลงมานะจ๊ะปั่นจักรยานขึ้นไปข้างบนภูเขาเมื่อกี้มากันแล้วสองคน หลานสาวขี่สกูตเตอร์หลานชายปั่นจักรยาน เบรกข้างหลัง นั่นแหละ บรรยากาศยามเย็นนะคะที่ไร่สิงห์ สนุกสนานคนเยอะแยะ โอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้ก็เย็นแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วเพราะจากนี่ไปถึงบ้านเราก็ประมาณ30กว่านาทีนะคะทุกคนก็เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ นี่เย็นแล้ว มาซื้ออาหารที่สี่แยกหอนาฬิกานะคะทุกคน เกาเหลาที่จะไปทำบุญที่วัดพรุ่งนี้แล้วทุกคนต้มเลือดหมูบ้านเราก็จะดู Netflix กับลูกๆหลานๆ happy เรื่องนี้ที่อยากดูทุกคนคะตอนนี้หลานสาวขององนะคะ สวยมากเลยค่ะมาร์คหน้านะคะ สวยมากเลยค่ะ เขาจะสวยจะหล่อกันแล้วนะคะทุกคน Morning ค่ะทุกคน ตื่นเช้ามา จะไปทำบุญที่วัดนะจ้าวันนี้ ไปกันค่ะทุกคน เดี๋ยวสาย บรรยากาศตอนเช้าที่วัดนะคะทุกคน